ก็สวัสดีเพื่อนๆคนด้วยนะครับ ในวิดีโอนี้นะครับผมจะมาอัปเดตเกี่ยวกับโปรเจกต์ Airdrop นะครับที่ผมได้อัพคลิปไปในช่อง Crypto Review นะครับที่ผมได้ทำไปประมาณสัก 10 2 13 คลิปเกี่ยวกับ 12 โปรเจกต์ที่ผ่านมานะครับในเดือนที่ผ่านมาก็คือเดือนเมษายนนั่นเองนะครับก็ผมตั้งใจไว้ว่าตอนทุกสิ้นเดือนเนี่ยผมจะมีการอัปเดต นะครับเกี่ยวกับโปรเจกต์ต่างๆนะครับว่ามีอะไรอัปเดตบ้างนะครับอันไหนที่เป็น quest ที่จบไปแล้วบ้าง มีอะไรอัปเดตจาก Official ไหมหรือว่าตัวไหนที่ Snapshot แล้วรอ TGE รอแจก Airdrop ก็จะมาอัปเดตตอนทุกๆสิ้นเดือนนั่นเองนะครับ คลิปนี้ก็เป็นคลิปแรกนะครับที่ผมจะมาทำอัปเดตเกี่ยวกับโปรเจกต์ที่ผมโพสต์คลิปในช่อง YouTube นี้นะครับ ก็สามารถ ดูได้ถ้าเกิดว่าใครตามคลิปในช่องนี้อยู่นะครับ โอเค ก็สำหรับโปรเจกต์แรกนะฮะที่ผมจะไล่ไปตั้งแต่เริ่มเดือนเลยนะที่ผมได้อัพมานะครับ ก็คืออันที่ 1 ก็จะเป็นโปรเจกต์เกี่ยวกับ Plena Finance นั่นเองนะครับ ซึ่งโปรเจกต์นี้นะครับตอนนี้ตัว Galaxy Campaign นะครับก็จบไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ เหลือแค่เป็น week 1นะครับเป็น week 1นะแล้วก็ week ที่ 7 นะครับ ก็ตอนนี้เนี่ยก็ยังทำได้อยู่นะครับ แต่ว่า week 2 3 4 5 6 นะครับก็ จบไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าจะมีขยายเวลาหรือว่ามีแคมเปญอะไรเพิ่มไหมนะ เพราะว่าตอนแรกเนี่ยเขาจะมีแคมเปญในตัวของ Galaxy เนี่ยที่เป็นแคมเปญRoad to TGE เนี่ยนะครับแค่4 week ด้วยกันนะครับ แต่ว่าล่าสุดเนี่ยเขาก็ขยายเพิ่มอีก3 week ก็จะมี week 5 week 6 แล้วก็ week 7นะครับ ล่าสุดนี้ก็ จบไปทั้งหมดแล้วนะครับ แต่ว่าไอ้ week 7 ก็ยังทำได้อยู่เนาะนะครับก็ต้องรอประกาศจาก Official ตอนนี้ยังไม่ได้มีอะไรอัปเดตอย่างเป็นทางการนะครับ ใน Official ใน Twitter เนี่ยก็จะมีการจับมือนั่นนี่นะครับ ตามโปรเจกต์ตามภาษาโปรเจกต์พวกนี้อยู่แล้วนะครับ ก็สามารถไปอัปเดตได้ แต่ว่าตอนนี้นะครับใน Galaxy ก็จบไปแล้วเนาะแล้วก็ในตัวของ Series นะครับ ก็สามารถทำได้อยู่ตอนนี้นะครับ แต่ว่าผมเองก็เอาตรงๆไม่ได้ทำละนะครับ เพราะว่า มันรอรีวิวในการแบบตรวจสอบแคมเปญนานเกินนะครับ แล้วก็ ตัว quest มันค่อนข้างน่าเบื่อนะครับผม ซึ่งถ้าเกิดว่าใครจะมาทำตอนนี้ก็ทำได้นะครับ ก็ยังไต่ leaderboard ได้อยู่นะครับ แต่ว่าส่วนตัวผมก็ตอนนี้ไม่ได้ยุ่งละในซีรีส์นะครับ ประมาณนี้เนาะอ่ะ อันนี้ก็จบไปสำหรับ Plena นะครับ ต่อมานะครับก็จะเป็นโปรเจกต์ io.net นั่นเองนะครับผม ซึ่งตอนนี้นะครับ io.net นะก็ snapshot ไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วสำหรับซีซั่น1นะครับ ที่ต้องพูดว่าซีซั่น1เนี่ยเพราะว่าเหมือนใน Discord เนี่ยเขาจะมีซีซั่น2ด้วยนะครับ ก็น่าจะเริ่มประมาณวันที่1นะครับ ก็คือ น่าจะเป็นวันที่ผมลงคลิปนี้เนาะนะครับ แต่ว่ายังไม่ได้มีอัปเดตอย่างแบบทางการจริงๆ เพราะว่าล่าสุดเนี่ยนะครับก็จะมีแบบ การแก้ไขบั๊กต่างๆนะครับ หลังจากที่แบบพูดตามตรงก็คือหลังจากที่ทาง io.net เนี่ยโดนแฮ็กไปเมื่อ ไม่กี่วันก่อนหน้านี้นะครับผมก็ต้องรอทีมเนี่ยแก้บั๊กให้เสร็จก่อนนะครับถึงจะ run worker ได้นะครับถ้าเกิดว่าใครเป็นสาย run worker เนาะนะครับแต่ว่าใน Quest ใน Galaxy เนี่ยก็จบไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับตอนนี้ก็รอ TGE นะครับแต่ว่า TGE เนี่ยตอนแรกเขาตั้งใจจะ TGE ประมาณต้นเดือน พฤษภานะครับแต่ว่าเหมือนตอนนี้อย่างที่บอกนะครับว่ามันมีปัญหาเนาะเขาก็เลยต้องแก้ไขพวกตัวโค้ดก่อนอะไรประมาณนี้นะครับผมแล้วก็อาจจะเลื่อน TGE นะครับไปประมาณ2 week ด้วยกันนะอันนี้ก็เป็นข้อมูลที่ได้ไปอ่านมาจากเพื่อนๆพี่ๆใน Discord นะครับผมก็อาจจะเป็นประมาณกลางเดือนพฤษภาเลยนะครับ ก็ต้องรอแก้อะไรให้เสร็จก่อนไม่งั้นสมมติถ้าเกิดว่า TG ออกมาเนี่ยก็อาจจะแบบมี FUD อะไรกันได้นะครับฉะนั้นก็ตอนนี้นะครับตัวของ io.net เนี่ยนะครับ snapshot ไปเรียบร้อยละในซีซั่น1นะครับผมแล้วก็ซีซั่น2เนี่ยก็จะมีอยู่นะฮะแต่ว่าต้องรอประกาศจาก Official อีกทีนึงว่าจะอะไรยังไงเนาะแต่ว่าตอนนี้ซีซั่น1 snapshot ไปแล้วนะครับใครที่เข้ามา run worker ตอนนี้ก็ถ้า run ได้นะครับก็คืออาจจะไม่ได้มีผลกับตัวของแต้มนะครับ ในรอบซีซั่น1แล้ว แล้วก็ในตัวของ Galaxy เองนะครับก็ snapshot ไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ อันนี้ก็จะเป็นของ io.net เนาะอันที่2นะครับต่อมานะครับก็เป็นโปรเจกต์นี้นะครับParallel นั่นเองนะครับซึ่งโปรเจกต์นี้ตอนนี้เนี่ย ก็ยังไม่ได้มีอะไรอัปเดตเหมือนกันนะครับแต่ว่าเขากำลังจะเปิดตัว Mainnet เนาะ แล้วก็เขากำลังปรับปรุงตัว UI ของแพลตฟอร์มอยู่ในตัวของ Testnet ตัวนี้นะครับซึ่งอันนี้เขาก็ ออกมาประกาศว่าอีก 2 วันนะครับอันนี้ทวีตั้งแต่วันที่ 25 เนาะก็คือประมาณอีก 2 วันข้างหน้าเนี่ยเขาจะมีการอัปเกรดนะครับตัวของParallel Testnet นะครับฉะนั้นเนี่ยในตัวของตอนนี้ถ้าเกิดว่าใครที่เข้ามาหน้าเว็บนะครับแล้วก็ลองเข้ามาใช้งานในพวกแอปพวกนี้ นะครับมันอาจจะ ติดนิดนึงนะครับอันนี้ผมเพิ่งเข้ามาล่าสุดมันก็แบบมีการอัปเดตมาบ้างแล้วนะครับตามที่เขาประกาศเนาะซึ่งตอนนี้นะครับในเรื่องของ Airdrop ก็ยังไม่ได้มีอัปเดตอะไรแต่ว่าล่าสุดเนี่ยก็เหมือนจะมีเปิดตัว Mainnet เร็วๆนี้นะครับก็ต้องรอติดตามเนาะตอนนี้ก็ถ้าเกิดว่าใครเข้ามาเก็ง Airdrop นะครับก็สามารถเข้ามาทำ ในตัวของTestnet ได้อยู่นะครับแต่ว่าก็อาจจะช้านิดนึงนะครับในส่วนของตัวนี้ ก็ ลองเข้ามาทำตัวนี้ดูนะครับ โอเคก็ประมาณนี้นะครับ สำหรับตัว Parallel นะแล้วก็อีกอันนึงนะครับต่อมานะครับอันนี้ผมปิดไปแล้วเนาะ ต่อมานะครับก็จะเป็นตัวของ Xion นะครับหรือว่า Burnt นั่นเองนะครับก็โปรเจกต์นี้นะครับตอนนี้เหมือนเดิมนะเป็น testnet อยู่นะครับแล้วก็เพื่อนๆสามารถเข้ามาทำในตัว xion bonus block ได้นะครับ ตอนนี้ก็จะมีแคมเปญนะครับในการทำ quest ต่างๆนะครับ ก็จะเป็น staking campaign welcome referral พวกนี้ที่ผมสอนไปในคลิปก่อนหน้านี้นะครับ ก็เข้ามาทำได้นะครับ ซึ่งทุกคลิปที่ผมทุกโปรเจกต์ที่ผมอัปเดตนะครับ ใครที่อยากจะดูรายละเอียดอย่างละเอียด แล้วก็ยังไม่ได้เคยทำตัวไหนเลยนะก็สามารถดูที่ลิงก์ใต้คลิปนี้ได้ ผมจะแปะวิดีโอ YouTube นะครับไว้ที่ทุกทุกโปรเจกต์เลย เดี๋ยวจะแปะรายละเอียดไว้ให้ ก็สามารถไปดูแล้วก็ทำตามอย่างละเอียดได้เลยนะครับ ตัวนี้ก็ยังทำได้ตอนนี้นะครับสำหรับใครที่เข้ามาใหม่เนาะแล้วก็มีอัปเดตแคมเปญตัวใหม่นะครับก็จะเป็นตัวนี้นะครับ Chain Abstraction นะครับก็สามารถเข้ามาทำได้นะครับโอเค แล้วก็ที่เหลือนี้ผมสอนได้หมดแล้วเนาะนะครับ ถ้าเกิดว่าใครที่ทำตามเงื่อนไขแล้วก็จะสามารถ mint NFT ได้นะครับ ตอนนี้ในส่วนของโปรเจกต์แคมเปญนี้นะครับ ต้องบอกก่อนว่ามันอาจจะยังเขาเรียกว่ายังทำได้ไม่100%เนาะนะครับ อย่างเช่นตัวไอตัวแคมเปญใหม่เนี่ยนะครับ ที่เขาให้เรา create injective account เนี่ยมันอาจจะยังทำไม่ได้ เพราะว่าตอนนี้เขาเรียกว่ามีคนเข้ามา create เยอะนะครับผม แล้วก็มันอาจจะประมวลผลนานนิดนึงนะครับ ก็อาจจะต้องรอให้ระบบเขาอัปเดตแก้ไขอะไรพวกนี้นะครับ ตอนนี้ถ้าเกิดว่าใครที่ create ไม่ได้มันหมุนเป็นวงกลมอยู่หรือว่ามันรอนานอย่างเงี้ยนะฮะ ก็คือไม่ต้องตกใจผมเองก็ยังทำไม่ได้เหมือนกันนะครับสำหรับโปรเจกต์นี้เนาะ ก็เข้ามาตามกันดูนะครับ ตอนนี้มี quest ใหม่แล้วนะครับ โอเค ก็สำหรับตัวนี้ยังไม่ได้มีอะไรอัปเดตใน Official นะครับ ก็มีแค่นี้ ตอนนี้ก็มีเพิ่มแคมเปญใหม่ มีแค่นี้สามารถเข้ามาทำกันได้นะครับ แล้วก็อีกอันนึงนะครับ ต่อมานะก็จะเป็นโปรเจกต์ Unblock นะครับ ซึ่งโปรเจกต์นี้นะครับ ตอนนี้ก็เหมือนจะมีทวีตออกมานะครับ ผมว่าจะมี Airdrop เร็วๆนี้นะครับ ก็ตอนนี้นะครับเขามีตัวแคมเปญใหม่นะครับ กิจกรรมใหม่แล้วกันนะ ที่มีชื่อว่า Daily Space Race นะครับ ก็อันนี้เนี่ยเป็นการสุ่มรับรางวัลนะ ก็คือมันจะมีให้เราเนี่ยเลือกตัวของไอตัว NFT ตัวเนี้ยหรือว่าไอตัวละครตัวเนี้ย3อันนะครับ แล้วก็ให้เรากดร่วมแคมเปญนะครับผมจำไม่ได้ละนะครับ พอดีว่าผมกดไปแล้วนะครับ จากนั้นเนี่ยเขาก็จะ random นะว่าคุณเลือกถูกตัวไหมอะไรเงี้ย สมมติถ้าเกิดว่าเลือกถูกตัวแล้วก็พอหมดเวลาตัวนี้นะครับ ถ้าเกิดว่าเราเลือกถูกหรือว่าชนะนะครับ เราก็จะได้ตัวUCP มาหรือว่าเป็น point ตัวนี้มานะครับผม ซึ่งอันนี้ก็สามารถเข้ามาร่วมกันได้นะครับ แล้วก็ใครที่เข้ามาเก็บ quest ตัวนี้นะครับ ก็สามารถเข้ามาทำได้ทุกวันเลยนะครับ เพราะว่า quest เขาก็จะอัปเดตตลอดเวลาเนาะนะครับ ก็ถือว่าอัปเดตบ่อยมากๆนะครับผม แล้วก็สามารถไปดูเฉลยใน Discord ได้นะครับ ก็จะมีคนที่เขาแบบเอาเฉลยมาปล่อยนะ ก็สามารถเข้ามาทำแล้วก็ตอบคำถามพวกนี้ได้นะครับ ตอนนี้ก็เหมือนเดิมนะครับ ตัวของ Unblock เนี่ยยังไม่ได้มีอะไรใหม่นะครับ สามารถเข้ามาเก็บนะ เก็บตัว point ตัวนี้ได้สำหรับคนไหนที่เป็นมือใหม่แล้วก็มาดูคลิปนี้แล้วก็อยากจะเข้ามาทำนะครับ ซึ่งอันนี้ก็เข้ามาทำกันได้นะครับทำฟรีด้วยเนาะไม่เสียเงินนะครับ โอเค อันนี้ก็จบไปนะครับ ต่อไปก็จะเป็นตัวของโปรเจกต์ Zeta นะครับ ก็โปรเจกต์ Zeta นะครับวันนี้ก็จะเป็นAirdrop นะที่เขา confirm มาแล้วจะมีการแจก Airdrop แต่ว่าอันนี้จะเป็นสายฟรีไม่ใช่สายฟรีครับเป็นสายที่ต้องการจะเทรดนะครับหรือว่าเป็นสายที่แบบเป็น trading อยู่แล้วนะครับผมก็สามารถเข้ามาเทรดได้ตอนนี้เหมือนเดิมนะครับไม่ได้มีอะไรอัปเดต นะครับไม่ได้มีอะไรอัปเดตเลยก็สามารถเข้ามาเทรดแล้วก็เก็บ Z score ได้นะครับจากนั้นเนี่ยตอนจบแคมเปญนะครับจบเมื่อไหร่ไม่รู้เนี่ยเขาก็จะเอาตัว Z score ของเราเนี่ยไปเปลี่ยนเป็นจำนวน Airdrop ที่เราจะได้นั่นเองนะครับซึ่งตอนนี้ก็สามารถเข้ามาทำกันได้นะถ้าเกิดว่าใครเป็นสายเทรดนะครับก็ ลองเข้ามาเทรดกันดูนะครับ โอเคในตัวของ Zeta นะครับไม่ได้มีอะไรเนาะ Zeta Market นะครับก็ไม่ได้มีอะไรอัปเดตเป็นพิเศษนะครับตอนนี้ก็ ยังเข้ามาเทรดได้เรื่อยๆแล้วก็เก็บแต้ม Z score ไว้นะครับ โอเคแล้วก็ต่อมาครับผมก็จะเป็นตัว zklink นะครับ โอเคก็ในตัว zklink เนี่ยนะครับเดี๋ยวผมหาเว็บแป๊บหนึ่งโอเคนะครับผมก็ zklink Nova นะครับถ้าเกิดว่าอ้างอิงจากคลิปที่ผมได้ทำไปล่าสุดนะฮะก็เป็นคลิปแรกคลิปเดียวเลยเนาะ ตอนนี้ก็ไม่ได้มีอะไรอัปเดตนะครับในส่วนของคนที่จะ bridge เงินเข้ามาหรือว่า deposit เงินเข้ามาเพื่อฟาร์มกิน point ตัวของ Nova Point นะครับแต่ว่าตอนนี้ก็อาจจะมีดราม่านิดหน่อยนะสำหรับตัว NFT นะครับ zklink นะครับ ซึ่งไอตัวลิงก์ตัวนี้นะครับคือตอนนี้มันมีปัญหาก็คือว่า ไม่แน่ใจเป็นปัญหาหลักหรือเปล่านะครับแต่ว่า ในคอมมูเนี่ยก็เหมือนกับว่าคือตอนนี้มันมีการแจกตัวของ Mystery Box นะครับหรือว่ากล่องตัวนี้นะครับที่เขาจะมีการ random แจกทุกวันเนี่ยวันละ1,000กล่องนะครับแล้วก็กล่องพวกนี้เขาก็เหมือนกับว่าจะมีการ random นะครับให้ได้ตัว ลิงก์ตัวนี้ออกมาให้กับ user ด้วยนะครับผมซึ่งมันก็ ทำให้ไอตัว NFT ตัวเนี้ยมันเฟ้อเพิ่มขึ้นอะไรอย่างนี้นะครับเท่าที่ผมเข้าใจเนาะแล้วก็พอมันเฟ้อเพิ่มขึ้นเนี่ยนะครับก็เลยทำให้คนที่เขามามิ้นนะครับเพราะว่าไอตัวเนี้ยมันจะมีแบบ ให้เราเข้ามาซื้อนะครับในตัวของ Early Swap ด้วยนะครับบางคนเขาก็แบบซื้อตั้งแต่ตอนช่วงแคมเปญแรกๆนะก็คือแบบบางคนซื้อตั้งแต่1 Ethereum อะนะครับตั้งแต่ราคามัน1 ETH อะแต่ว่าตอนนี้ราคามันแบบลงมาเยอะมากๆนะครับจนเหลือประมาณ 0.2 ETH อะไรอย่างเงี้ยนะครับบางคนที่แบบซื้อตั้งแต่1 ETH ก็ติดดอยกันสำหรับตัว NFT ตัวนี้นะครับเพราะว่าอย่างที่บอกเมื่อกี้ครับคือมันมีการแจก Mystery Box เนาะแล้วก็มีการมิ้นตัว NFT พวกนี้ออกมาเรื่อยๆนะครับทำให้ คนที่มี NFT พวกนี้สามารถ เขาเรียกว่าอัปเกรดนะครับตัว NFT Nova Links ตัวนี้ได้มาเรื่อยๆแล้วก็เอามาขายในตลาดนะครับทำให้ตัว Supply เนี่ยมันเพิ่มขึ้นนะครับพอ Supply เพิ่มขึ้นเนี่ยเหมือนกับว่าตัวเลือกมันก็มีเยอะขึ้นนะครับ พอมันขายได้เยอะขึ้นเนี่ย คนก็เอาลงมาขายแล้วก็หั่นราคากันทำให้ราคามันตกกันเองนะครับคนที่ซื้อตั้งแต่ตอนที่แบบ1 Ethereum เนี่ยก็ตอนนี้ก็ติดดอยไปนะครับก็น่าเห็นใจเหมือนกันนะครับผมแล้วก็ตอนนี้ supply อยู่ที่ประมาณ 2,000 ละ นะครับก็ไม่รู้เหมือนกันว่าจะจบตอนไหนนะครับแต่ถ้าเกิดว่าใครที่แบบอยากจะเข้ามาทำตอนนี้ก็ Minimum นะครับในการ bridge เข้ามาหรือว่า deposit ก็คือ 0.1 ETH นะครับผมก็ถ้าเกิดว่าคุณจะเข้ามาก็สามารถเข้ามาได้อยู่นะครับแต่ว่าอันนี้ผมเข้ามาตอนที่มันเป็น 0.25 Ethereum นะฮะก็ ไว้อยู่ตรงนี้นะครับแต่ว่าก็สามารถถอนได้แล้วนะเพราะว่าหลัง 14 เดือนเมษาเนี่ยเขาก็เปิดให้ถอนแล้วนะครับแต่ว่าก็อย่าเพิ่งมายุ่งกับตัว NFT ก็ได้นะเพราะว่าตอนนี้ก็ยังไม่ได้มีอะไรแน่นอนสำหรับตัว NFT นะเพราะว่ามันก็มิ้นออกมาเรื่อยๆนะครับถ้าเกิดว่าเราซื้อตอนนี้เราอาจจะติดดอยก็ได้นะในราคานี้เนาะก็ ลองหาข้อมูลด้วยตัวเองแล้วกันนะครับอันนี้ผมไม่ตัดสินใจแทนเพื่อนๆแล้วกันเนาะแต่ถ้าเกิดว่าใครที่แบบอยากจะได้ pool reward นะครับในตัวของ 10 ล้านโทเค็นนะครับคุณก็ลองไปหาข้อมูลเพิ่มแล้วกันว่าราคาเนี้ยนะครับถ้าเกิดว่าซื้อเป็น NFT Nova Links เนี่ยนะครับจะโอเคไหมนะครับเพราะว่าคนที่เขาซื้อไปตั้งแต่ 0.7 ETH 1 ETH ก็ติดดอยกันเยอะแล้วนะครับ โอเคก็ลองหาข้อมูลเพิ่มแล้วกันนะครับแต่ตอนนี้ผมก็ยังไม่ได้มีอะไรนะครับยังไม่ได้ยุ่งก็เอาแค่พอดิบพอดีนะก็คือฟาร์ม Nova Point พอแหละ นะครับ ต่อมานะครับตัวนี้ก็จบไปเนาะ zklink นะครับก็ ประมาณนี้นะครับต่อมาครับโปรเจกต์ตัวนี้ก็จะเป็น xterio นะครับซึ่งโปรเจกต์นี้ตอนนี้เนี่ย มีประมาณ3เขาเรียกว่าไงมีประมาณ เขาเรียกว่า2แคมเปญนะที่ 2-3 แคมเปญนะที่ทำนะแต่ว่าที่จะมาอัปเดตในวันนี้ก็ ที่อัปเดตได้จริงๆนะครับก็คือเป็นตัวของ เกมตัวนี้นะครับที่ตอนนี้จบchapter 4 แล้วนะครับเขาจะมี4 chapter ใช่ไหมครับผม1 2 3 4เนาะนะแล้วก็ถึงวันที่ 29 เดือนเมษายนที่ผ่านมานะครับแล้วก็ตอนนี้ก็จบไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับใครที่แบบเข้ามาเล่นเนาะแล้วก็เข้ามาโหวตตัว เขาเรียกว่า Paleo Star นะครับก็ ตอนนี้เนี่ยเขาเปิดให้ create นะครับตัวของ เขาเรียกว่าไงอะ Gen Zero หรือเปล่าถ้าจำไม่ผิดนะครับผมก็สามารถเข้ามา connect wallet นะครับแล้วก็ create ตัวนี้ได้ นะครับซึ่งอันนี้ก็ต้อง create ก่อนวันที่ 6 นะครับตอน 5 ทุ่มนะวันที่ 6 เดือนพฤษภาคมนะครับก็อย่าลืมเข้ามา create ด้วยนะเพราะว่าสมมุติถ้าเกิดว่าเกินเวลานั้นเนี่ยคุณก็จะไม่สามารถสร้าง NFT ตัวนี้ได้แล้วนะครับซึ่งผมเข้าใจว่าตัว NFT ตัวเนี้ย มันน่าจะเป็นอีกหนึ่งตัวนะสำหรับการ เป็นเขาเรียกว่าเป็น factor ในการรับ Airdrop หรือเปล่านะครับผมก็ถ้าเกิดว่าใครมีก็อาจจะได้ Airdrop เพิ่มขึ้นอะไรประมาณเนี้ย นะฮะก็อย่าลืมมา create ด้วยนะครับก่อนวันที่ 6 เดือนพฤษภานะครับ ตัวนี้เนาะก็เข้ามาทำกันได้ แล้วก็ในส่วนของ Forge ตัวนี้นะครับเว็บนี้เนี่ยใครที่ยังไม่ได้ทำหรือว่าเพิ่งมาดูนะก็สามารถเข้ามาทำได้นะครับอันนี้ผมก็ยังไม่ได้ทำโปรเจกต์พวกนี้เลย นะก็ ไม่มีเวลาเลยนะครับผมแล้วก็อันไหนที่ทำง่ายๆก็ไล่ทำไปก่อนนะครับผม โอเคประมาณนี้นะครับเหมือนเดิมใครที่อยากจะฟังอย่างละเอียดนะครับก็จะมีคลิปทำไว้แล้วนะครับ ต่อมานะครับตัวของ Photon นะครับ Photon ตอนนี้ก็ไม่ได้มีอะไรอัปเดตเป็นพิเศษนะครับผมก็คือ สามารถเข้ามาทำได้เหมือนปกติเลย Connect Wallet นะครับ Connect ตัว Twitter นะครับ Add Chain นะครับ ขอ Faucet Stake นะครับแนะนำเพื่อนทำหรือไม่ทำก็ได้ แล้วก็ ไปทำ Quest บน Galaxy แค่นี้เองนะครับ อันนี้ก็ไม่ได้มีอะไรอัปเดตนะครับ ประมาณนี้เนาะอันนี้ก็ยังทำได้อยู่ปกตินะครับ ต่อมาตัวของ Elys Network นะครับ ซึ่งตัวนี้ก็ตอนนี้ยังมีปัญหาในเรื่องของตัว เว็บไซต์ Testnet อยู่นะครับ ก็รอแก้ไขณตอนนี้ที่ผมอัดคลิปนี้นะครับ ก็ ผมคิดว่าก็น่าจะทำได้เหมือนเดิมนั่นแหละนะครับ เพราะว่าช่วง Testnet ก็อาจจะแบบไม่ได้มีอะไรอัปเดต ให้เราได้เห็นมากนะครับ ผมก็คืออาจจะต้องใช้เวลาในการพัฒนาค่อนข้างเยอะเหมือนกัน อันนี้ก็ถ้าเกิดว่าใครทำอยู่ก็สามารถมาทำได้นะครับทำอาทิตย์ละหนึ่งครั้งก็ได้สำหรับตัว Testnet โปรเจกต์พวกนี้เนาะ แล้วก็ในตัวของ Bonus Block นะครับที่คล้ายๆกับตัว Xion นะครับก็สามารถ Connect Wallet นะครับแล้วก็เข้าไปทำกันได้ แต่ว่าตอนนี้ก็เหมือนเดิมมีปัญหาอยู่นะครับไม่สามารถ Connect ได้ นะครับอันนี้ก็เหมือนเดิมครับไม่ได้มีอะไรอัปเดตเป็นพิเศษสำหรับโปรเจกต์นี้ นะครับแล้วก็ต่อมานะครับก็จะเป็นโปรเจกต์ตัวนี้นะครับก็คือโปรเจกต์ Hybrid นะครับตอนนี้ก็มีคนเข้ามาจอยแคมเปญเยอะแล้วนะครับจาก 70,000 เป็น 90,000 กว่าคนแล้วนะครับอันนี้ถ้าเกิดว่าใครที่ยังไม่ได้ทำก็สามารถลองเข้ามาทำได้ก็ทำฟรีนะตอนนี้อัปเดตในส่วนตัวของ Hybrid ไม่ได้มีอะไรมากเลยเพราะว่าผมเพิ่งอัพคลิปไปไม่กี่วันที่ผ่านมานะครับแต่ว่าก็จะมีตัว Daily Quest นะครับที่เราสามารถเข้ามาทำได้อยู่แทบทุกวันนะครับผมก็จะมี Daily Quest 1นะครับ2 3อะไรเงี้ยนะครับก็สามารถเข้ามาติดตามเข้ามาทำทุกๆวันได้นะครับลองเข้ามาดูบ่อยๆก็ได้นะก็ ทำแต้มทำ Quest นะครับเก็บแต้มเก็บตัว point ไปเก็บ XP ไปนะครับผมอันนี้ก็ไม่ได้มีอะไรนะครับสามารถเข้ามาทำกันได้เนาะแล้วก็ โปรเจกต์สุดท้ายนะครับก็จะเป็นโปรเจกต์ Aethir นะครับก็จะเป็น Aethir Crowd Drop นะครับที่เขามีแคมเปญในตัวของ Airdrop นะก็ ตัวของแคมเปญนี้นะครับผมอย่างที่บอกไปในคลิปที่แล้วเนาะว่าไอตัวของแคมเปญตัวนี้มันจะมีหลักๆ มันจะใช้ระบบ badge นะครับก็จะมี 2 ตัวหลักๆเลยก็จะเป็น Community Badge นะครับแล้วก็ Task Badge นั่นเองนะครับผมซึ่ง ตัวของ Task Badge เนี่ยนะครับ Galaxy Layer 3 นะครับแล้วก็Aethir OG นะครับ Referral อันนี้ก็สามารถทำได้ทั่วไป แต่ว่าไอตัว OG เนี่ยนะครับก็จะไม่ได้รับละถ้าเกิดว่าใครเพิ่งเข้ามาตอนนี้เนาะเพราะว่าเขาจะเป็นสำหรับคนที่แบบเข้ามาในช่วง Early เท่านั้นในช่วงแรกๆใน Discord นะครับผมซึ่งก็ใครที่มาดูคลิปนี้ตอนนี้ก็ไม่ได้ละนะครับ Layer 3 สามารถเข้าไปทำ Quest Layer 3 ได้นะครับ แล้วก็ในตัวของ Galaxy นะครับสามารถเข้าไปทำ Quest บน Galaxy ได้เหมือนกัน แต่ว่าต้องมี point มากกว่า 1,000 นะถึงจะได้ badge ตัวนี้นะครับ โอเคแล้วก็อีกอันนึง referral นะครับสามารถ copy link นะครับ ตัวนี้ไปแนะนำเพื่อนได้นะครับ แล้วก็ถ้ามากกว่า 10 คนนะครับ คุณก็จะได้เบสตัวนี้มานะครับผมตอนนี้ผมก็มีแค่ 2 ตัวเอาตรงๆนะครับ เพราะว่าอันนี้ตัว Galaxy เนี่ยยังไม่มีใครได้รับหรอกนะครับ เพราะว่าในแคมเปญใน Galaxy ใน Quest เนี่ยก็ยังไม่ถึง 1,000 เลย แต้มทั้งหมดที่แบบทำ Quest นะครับ ก็ต้องรอให้เขาอัปเดต Quest เรื่อยๆนะ ก็สามารถเข้าไปทำแล้วก็ติดตามกันได้นะครับ อ่ะมาถึงในส่วนถัดมานะที่ผมติดไว้ในคลิปที่แล้วนะครับในก่อนที่จะมาทำคลิปอัปเดตนะครับ ก็คือ Community Badge นั่นเองนะครับ ซึ่งไอตัวตอนนี้เนี่ยมีประมาณ 5 ตัวนะก็จะมี Node Holder นะครับ Wolf DAO Mocaverse นะครับ AI Arena แล้วก็ Parallel นั่นเองนะครับ ซึ่งเอาจริงๆนะผมคิดว่าไม่น่าจะมีใครได้ ถ้าเกิดว่าใครเพิ่งเข้ามาทำตอนนี้นะครับอ่ะไล่ไปทีละตัวเลยนะ ก็ถ้าเป็น Node Holder เนี่ยคุณต้องมาซื้อ node ไว้ก่อนนะครับ ต้องซื้อ node ด้วยนะครับ ก็ประมาณลองกดเข้าไปดูเนาะก็น่าจะมา1 ETH นะครับ หรือว่า 1 Ethereum นะครับ แต่ว่าก็ต้องศึกษาด้วยตัวเองนะครับผมว่ามันเป็นยังไง หรือว่ามันมีข้อดียังไงอะไรเงี้ยนะครับ ตอนนี้ก็ราคาประมาณ 1.8 ETH นะครับผม ก็ลองศึกษาดูนะ แต่ว่าผมเองไม่ได้ซื้อนะครับ อ่ะก็คือสมมติถ้าเกิดว่าคุณซื้อ node นะครับ แล้วก็ทำอะไรตามกระบวนการเสร็จสรรพเรียบร้อยนะครับ ก็จะมีตัวของ badge ตัวนี้ขึ้นมานะครับผม แล้วก็อีกอันนึงนะครับ Wolf DAO นะครับ ก็ไอตัวนี้นะครับ ต้องเป็นสมาชิกของ Wolf DAO นั่นเองนะครับ ซึ่งผมลองไปหาข้อมูลมานะครับ ไม่แน่ใจว่าเขาเรียกว่าถูกต้อง 100%หรือเปล่านะครับ แต่ว่าตอนนี้ก็เหมือนการเข้าไปเป็น community ของเขาเนี่ยนะ ก็ปิดไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ไม่สามารถเข้าไป join member ได้แล้วนะครับผม อันนี้ก็ถ้าเกิดว่าใครเพิ่งเข้ามาตอนนี้ก็น่าจะไม่ได้ในตัวของ badge Wolf DAO นะครับ อันนี้ก็กากบาทไป ผมยังไม่ได้เลยนะครับ แล้วก็อีกอันนะครับก็เป็น Mocaverse นะครับ ซึ่งไอตัว Mocaverse ตัวนี้นะครับ คุณต้องถือ NFT นะครับ อันนี้ผมไปเอาข้อมูลจาก Discord มาเนาะ ตามที่แบบคนอื่นเขาสรุปมาให้นะ Mocaverse ตัวนี้นะครับ ก็ต้องถือ NFT ตัวนี้นะครับ ตัวนี้นะครับ นี่ก็จะเป็น NFT ของ โปรเจกต์นะครับผมก็ราคาแพงใช้ได้นะครับผม ซึ่งในมุมมองผมเนี่ย ผมว่าสมมุติถ้าเกิดว่าเพื่อนๆมาซื้อตอนนี้นะครับเพื่อจะเอามาเก็ง Airdrop ตัว Ether Cloud Drop ในโปรเจกต์ในแคมเปญนี้เนี่ย ผมคิดว่ามันไม่คุ้มนะครับ ยังไงก็ไม่คุ้มนะ คือเว้นแต่ว่าเราจะรู้ว่าเราจะได้ Airdrop เท่าไหร่ ถ้าเกิดว่าถือ badge พวกนี้นะครับ แต่ว่าตอนนี้เราไม่รู้ไงว่าเราจะได้ Airdrop อะไรยังไงเนาะ แต่ว่าในมุมมองเนี้ยนะครับ 4 ETH เนี่ยก็ถือว่าเป็นราคาที่สูงมากๆนะครับผมก็ ถ้าซื้อคิดว่าน่าจะไม่คุ้มนะครับ น่าจะเป็นคนที่แบบต้องถือมาก่อนหน้านี้อยู่แล้วนะครับ หรือว่าถือด้วยความอะไรก็แล้วแต่ แล้วก็พอดีมาทำโปรเจกต์นี้แล้วก็เรามีพอดีอะไรเงี้ย อันนี้ก็น่าจะแบบโอเคกว่านะครับ โอเคเนาะสำหรับ Mocaverse นะครับผมก็ต้องมี NFT ตัวนี้ นะครับผม แล้วก็ต่อมานะครับAI Arena นะครับเหมือนเดิม NFT เหมือนเดิมนะครับ อันนี้ก็จะเป็นเกี่ยวกับ NFT เนาะ อันนี้ก็คือต้องมี Mint Pass NFT นะครับ ซึ่งตอนนี้ก็มีให้ซื้อขายใน OpenSea นะครับผมก็ 2.3 ETH นะครับ ราคาตอนนี้ ก็รุนแรงเหมือนกันนะครับผม เออเนาะประมาณนี้นะครับ ถ้าจะซื้อก็ศึกษาด้วยนะครับ อันนี้ก็แล้วแต่เพื่อนๆนะครับ ตัดสินใจเอาเอง อันนี้ผมแค่มาบอกข้อมูลเฉยๆนะครับ ต่อมานะครับ AI Arena จบไปก็จะเป็น Parallel นะครับ อันนี้เหมือนเดิม NFT เหมือนเดิมนะครับ แต่ว่าอันนี้ราคาก็จะน่ารักนิดนึงนะครับผมประมาณไม่ถึง1 ETH นะครับ 0.84 นะครับ อันนี้ถ้าเกิดว่าคุณจะซื้อเนี่ยก็เหมือนเดิมครับศึกษาให้ตัวเองเนาะนะเพราะว่าราคามันก็ไม่ได้ถูกนะครับ ไม่ได้ถูกสำหรับผมนะไม่ได้ถูกเหมือนกันนะครับผมก็เอาง่ายๆคือไอ้ทั้งหมดเนี่ยนะครับทั้ง 3-4 ตัวเนี่ยนะครับคือถ้าเกิดว่าคุณเข้ามาตอนนี้นะเพื่อจะเอา badge นะครับของ Community Badge เนี่ยก็ต้อง ใช้ตังค์ซื้อหมดเลยนะครับผมนะทั้ง Node Holder นะครับ Wolf DAO นะ Mocaverse นะครับ AI Arena Parallel นะครับ แล้วก็ที่จะเปิดตัวแล้วก็ปล่อยอีกเร็วๆนี้ ผมไม่แน่ใจว่าต้องมีเงื่อนไขอะไรยังไงบ้างนะครับ แต่ว่าที่แน่ๆเลยเนี่ย ถ้าเกิดว่าคุณจะมาเก็ง Airdrop ฟรีตัวนี้นะ เพราะว่าตัวนี้ทำฟรีเนาะ แล้วก็อยากจะทำฟรีจริงๆนะครับ ก็ตอนนี้ที่ทำได้จริงๆก็จะมี referral นะครับ การชวนเพื่อนนะ ได้ 10 คน คุณก็ได้ badge ตัวนี้นะครับ แล้วก็ layer 3แค่ไปทำ quest นะครับ แล้วก็เคลมตัว NFT มานะครับ จะไม่ได้แล้วว่าต้องเคลม NFT หรือเปล่านะครับ ก็จะได้ตัว badge ตัวนี้มา แล้วก็ไปทำ Galaxy นะครับ ให้แต้มครบ 1,000 นะครับผมก็ไปติดตาม quest ได้ นะ ตอนนี้ความหวังก็มีแค่นี้นะครับ ซึ่งผมคิดว่าก็อาจจะแบบได้เฉลี่ยทั่วทั่วไปอะไร อาจจะไม่ได้มีใครได้แบบเยอะ ไปกว่ากันมาก ถ้าเกิดว่าคุณไม่ได้ถือ badge พวกนี้แบบจริง ๆ จังๆนะครับ ก็ลองเข้ามาทำกันได้นะตัวนี้นะครับ ตอนนี้ก็ประมาณนี้ครับสำหรับโปรเจกต์Aethir Crowd Drop นะครับแคมเปญตัวนี้ก็ลองเข้ามาทำกันได้นะครับ โอเค ก็มีแค่นี้ครับสำหรับตัวทั้ง 13 โปรเจกต์นะครับ 13 โปรเจกต์ที่ผมได้อัพคลิปไปในเดือนที่แล้วนะครับ ยังไงก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆนะครับ ที่มาดูคลิปนี้แล้วก็ตามคลิปช่องผมอยู่นะครับ แล้วก็เดี๋ยวเดือนนี้นะครับ เดือนพฤษภาคมนะครับ ก็ถ้ามีโปรเจกต์อันไหนดีๆเนี่ยนะครับ จะมาแนะนำอีกนะครับผมก็ต้องบอกก่อนว่า Airdrop เนี่ยมันอาจจะต้องใช้เวลาในการทำแล้วก็ใช้ระยะเวลาในการรอนิดหนึ่งนะครับสำหรับคนที่แบบใจร้อนเนี่ยก็อาจจะไม่เหมาะนะเพราะว่าบางครั้งเนี่ยโปรเจกต์บางตัวเนาะก็กว่าจะแจก Airdrop เนี่ยคุณต้องทำมาเป็นปีๆเลยนะครับ อย่างเช่นโปรเจกต์ที่เพิ่งเป็นช่วง Early ตอนนี้นะครับ หรือว่าช่วงแบบเพิ่งจะ raise fund เสร็จหมาดๆแล้วก็เพิ่งจะประกาศทำอะไรอย่างเงี้ยก็อาจจะแบบได้ Airdrop ปีหน้าอะไรอย่างเงี้ยอันนี้คุณก็ต้องใจเย็นนะครับ คือมันไม่สามารถทำปุ๊บแล้วก็ได้ปั๊บเลยนะครับ อันนี้ก็ต้องใช้เวลานิดหนึ่งนะครับ แต่ก็ นั่นแหละครับขึ้นอยู่กับสไตล์ของเราเนาะแต่ว่าถ้าเกิดว่าใครรอได้ก็ลองเก็บนะครับเก็บใน checklist ไปก็ทำตัวใน เขาเรียกว่าใน Excel ก็ได้แล้วก็ checklist แต่ละวันว่าทำตัวไหนบ้างอะไรอย่างนี้นะครับก็ลองทำกันดูนะครับโอเคคลิปนี้ก็มีเท่านี้นะครับหวังว่าจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆนะครับเดี๋ยวไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสำหรับวันนี้ก็ สวัสดีครับ